จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณอยู่ในเม f าบล็อกเดียวแต่ว่าไม่ใช่เมกาบล็อกเดียวที่คุณรู้จักไงถ้าคุณอยากรู้แล้วว่ามันเป็นยังไงผมจะพาไปดูแล้วก <_ s 1> ูจะทำเสียงน่ากลัวทำไมเนี่ยฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมครับเซนเตอร์ครับซึ่งวันนี้ผมมีชาเลนจ์กับตัวเองอีกแล้วครับซึ่งผมจะเล่นไมค์ครับแต่ว่าเสียง <c oughs> เสียงกูเป็นไรเนี่ย แต่ว่าผมจะได้ไหมครับมีแค่12ชีวิตเท่านั้นครับซึ่งจะมีพวกมอนฮีรุบงฮีรูบายกับมอดเอ่อเดอะกรีนฟรีเซนส์ออไรนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนสกินด้วยก็มาดูกันครับว่าสกินของผมจะเท่หรือไม่ฮึข้านะดอข้าคือใครถ้าเจ้าอยากเห็นใบหน้าของข้าแล้วนั้นอยากเห็นนะจะข้าจะเปิดให้เจ้าดูโโหแมง เอาอังกินเลยมาเรืิ่มมาเลยขุด box, box. หนึ่งบ็อกซสองบ็อกซ์ฮะโอ้โหเปิดภาวแรกก็ตายเลยโอ้ไปอีกแล้วชีวิตหนึ่งโอ้เย็ดแมะเฮ้ยลืมขึ้นวันให้เลยครับอ่าครับวันจะอยู่ตรงที่ขวามือนะครับหรือว่าซ้ายมือเอ๊จะอยู่ตรงไหนดีนะาซ้ายมือขวามือซ้ายมือขวามือ,มอขวามือฮ่าฮกวนปีนขมักม่ ืมมีตัวช่วยมาให้เราเนี่ยเอ้ยเอามาทำไมยังไงผมก็ไม่ได้ใช้คิดว่าผมจะทำอะไรกับคู่มือเหรอแบบนี้ไงล่ะืึแค่นี้จบๆอุย้ยลืมขึ้นวันให้โอ้โหไอเราเนี่ยอันนี้ครับวันในเงี่ยขึ้นมาให้นละงั้นก็ไปคุยกับร่างกับวตารผเรดเลยนะครับเปิดมาวันแรกม,มันก็ไม่มีอะไรทำมากหรอกครับนอกจากขุดขุดแล้วก็ขุดครับ ซึ่งผมก็ได้ต่อเติมไปเรื่อยๆไปเรื่อยครับก็มีสัตว์เกิดขึ้นมามากมายจังหวะนั้นเอ,เองที่ผมกำลังวางต้นไม้ครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับเอาอเฮ้ยไก่กูอา้าวไม่บายจิมมี่พอผมขุดได้สักพักก็มีกล่องเกิดขึ้นมาอืมเอาโอ้โหของโคตรกากเลยพอผมเปิดกล่องเสร็จก็ไม่มีอะไรทำแล้วครับก็มีแต่ขุดอย่างเดียวขุดแล้วก็สร้างขุดแล้วก็สร้างขุดแล้วก็สร้างครับวนไปวนมายี้ ผมทำไปวนไปวนมาจนค่ำเลยครับพอตอ้นก็งคืนผมก็ไม่ได้ทำอะไรมากครับนอกจากต่อบ้านขุดไปขุดมาสัตว์มันก็เริ่มเกิดขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับผมก็เลยคิดว่าผมจะสร้างอคอกสัตว์ครับผมคิดว่าสัตว์มันเยอะเกินไปมันอาจจะดันกระตตกก็ได้ผมก็เลยทำการสร้างอคอกสัตว์จนถึงเช้าเลยนะครับพอเช้ามาเข้าวันที่สองเข้าผมก็ได้มาเล็มต้นไม้ถึงอคอกสัตว์ผมจะเสร็จแล้วแต่มันก็เหลือแต่รั้วตั้งรั้วไว้ก็ดีแล้วครับเพราะว่าสัตว์มันจะได้ไม่ดันกันโตกตาย พอผมตั้งรถเสร็จผมคิดว่าผมจะมาขุดบล็อกเพื่อขยายอาณาเขตพอผมขุดไปได้สักพักก็เจอของซึ่งในของก็มีน้ํากับมันฝรั่งฮะมันฝรั่งเหรอวะขนมปังเออโอ้โหมันฝรั่งพอผมขุดไปได้สักพักก็คิดว่าผมควรมีขุนแกะเพื่อมาสร้างเตียงได้แล้วเพราะว่าตอนก็คือนั้นมันยาวนานมากผมก็เลยทําการเอาข้าวมาป้อนให้แกะเพื่อจะให้มันผสมพันธุ์กันแล้วก็ซูบูซูบซ้บซูบูซูบ้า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 ซูบบซูบ้าซูบูซูบ้าซูบูซูบ ผมก็จะเอาคุณแกะมาสร้างเป็นเตียงพอผมคับเตียงนอนเสร็จผมก็เลยหาที่นอนเพราะว่าอยากหาที่นอนนั่นแหละพอผมนอนเสร็จผมก็เลยได้เจอสิ่งนี้โอ้โหงัวก็เยอะเกินโอเวางกันไม่ได้อะนอนละเอออะไรอ่ะที่สถานะมึงฮะเฮ้ยอะไรวะฮ้ยี่สุบายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยี่อะไรวะเฮ้ยเอาเหระ นั่นแหละครับผมได้เจอเจ้าฮีโร่ใบซึ่งเจ้าฮีโร่ใบเหมือนจะขัดขวางไม่ให้ผมได้นอนหลับเพราะว่าเจ้าฮีโร่าบนั้นจะทมให้ผมนั้นไม่ได้นอนหลับั่นแหละครับเพราะว่ากูก็ไม่รู้เหมือนกันครับเป็นอะไรไม่รู้ผมเลยทําการทดลองนอนอีกครั้งมามามาไหนดีน่าจะไม่ออกมาแล้วมั้งโอเคโอเคไม่ออกมาแล้วใช่ไหมวิวิวิววายจำสเกลได้นอนจำสเกลได้นอนปิดก่นปิก่อนจำสเกลได้นอนจำสเกล อ๋อเออเอบีไหมมีไหม,ม,ไหมอ๋อไม่มีมันก็เลยทําให้ผมรู้ว่าการที่เจ้าฮิโรบายนะมาขัดขวางเราเพราะว่ามันแอบ,บชอบเรานั่นเองอันนี้ผมมั่วนะพอผมโดดแต่เดีวแต่เดีวไปสักพักผมก็เจอสกลเลตันซึ่งผมไม่รู้ว่าจะทําไงมันเล็งผมแล้วผมก็เลยว่าจะหลบแต่ว่ามันยิงวัวหนตายไปสองสามตัวว่าแต่บอกว่าไม่ได้แล้วก็เลยจะไปบวกกับมันแต่ท้ายก็เจอเหตุการณ์นี้เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วสกลเลตันอีนนี่ ไอ้นี่เุ้ยไอ้ายเฮ้ยเกินไปเฮ้ยเกินไปเกินไปโอ้โหมันยิงโว้ตายเฮ้ยเจอกูเจอโอ้โหตายเรียบเฮ้ยไอเวนนี่เอ้าหนึ่ยี่เฮ้ยโอ้โหแถมอีกเม็ดนึ้งเลยโอ้เกือบตายโอ้ย หัวผมตายเกือบหมดเลยนั่นแหละครับเหตุการณ์นั้นทําให้ผมเสียงวัวไปสามตัวกับหัวใจอีกสองดวงซึ่งก็ได้ลดไปครับลดเลยครับพี่น้อง <c oughs> พอเข้าเช้าวันที่สามผมก็มาให้อาหารงูพวกงูพวกหมาพวกกาพวกไก่นี่แหละครับแล้วผมก็กลับไปขุดต่อผมก็ได้ขุดยาวจนเอ่อยาวยาวยาวไปนู่นเลยพอขุดเสร็จผมก็ได้มาขยายอาณาเขตเพื่อจะให้มันกว้างมากกว่านี้ ผมจะได้มีที่วิ่งหนีฮิโบไบพอผมขยายพื้นที่เสร็จผมก็ได้มาขุดต่อเพื่อจะเอาบล็อกไปต่อพื้นที่อีกพอผมผันขุดไปสักพักมันก็อัปเกรดเพื่อจะเป็นเลเวลสซึ่งการอัปเกรดเป็นเลเวลสนั้นมันจะมีหินด้วยซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากพอผมขุดไปได้สักพักแล้วผมก็พอจะมีฐานบ้างผมก็เลยเอาฐานนั้นไปครับเป็นเทียนแล้วก็เอามาตั้งเป็นไฟให้กับคอกวัวของผมเพื่อจะให้มันส่องสว่าง พร้อมขุดไปขุดมาแล้วก็ได้เจอแพะแล้วผมก็คิดว่ามันน่าจะมืดมากแล้วผมเลยต้องทําใจไปนอนแต่มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นซึ่งมันก็ดีมากแล้วก็เข้าช่วงวันที่4เลยครับอรุณสวัสดิ์ครับในเช้าวันที่4ครับซึ่งวันนี้ก็เป็นเช้าที่สดใสและงดงามมากครับแต่ผมก็เหลือไปเห็นป้ายอันหนึ่งซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมคาป้ายตรนไหนก็ไม่รู้ครับผมก็เลยวางไว้นั่นแหละครับพอผมทําอะไรเสร็จกับป้ายผมก็ได้มาขยายอาณาเขตเพิ่มทําให้มันกว้างกว่านี้ พอผมขยายอาณาเขตไปอาณาเขตมาสี่นี้ก็ได้เกิดขึ้นครับอืมต่อตรงนี้แหละต่อตรงนี้สก็ทำอะไรต่อดีวะ่ามีมเหมือน,นกันมาเฮ้ยเฮ้ยจะฟักวิ่งใส่เลยจังหวะนี้กลัวหินอีกย่านหรือว่ามันจะไม่พุ่งหรือว่ามันจะหายโอ้โหไอ้คิพหายตกใจหมดนั่นแหละครับฮีโร่บายมันเริ่มแสดงอิตาลีของมันออกมาแล้วครับ ซึ่งเราน่าจะเจอมันบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นแล้วครับนี่เราต้องระวังมากขึ้นแล้วเลยอือหือกูเพิ่งให้อาหารแพ้ไปเมื่อกี้นี้เอาอีกแล้วโอ้เกือบตายอ้โพอผมโดนฮีโร่บายชนผมก็ได้งอมก็เลยมาขุดไรเล่นไม่ใช่งอมหรอกไม่มีอะไรทําก็เลยมาขุดไรเล่นสักหน่อยขุดไปขุดมาก็มีซอมบี้เกิดขึ้นมาครับแต่เจ้าซอมบี้ตัวนี้มาโดนแดดเผาบวกกับการโดนผมตีไปด้วยมันก็เลยตายอย่างง่ายดายผมก็เลยบอกว่ากระจอกจับ พอได้ตีเจ้าสมบีตัวนั้นเสร็จผมก็ได้มาขุดต่อและทีนี้มันก็ได้ดอกกล่องมาซึ่งในกล่องนั้นก็มีของดีมากๆเลยนะครับมีทั้งดาบแล้วก็มันฝรั่งตามที่ผมไม่พูดผิดนะนะพอมขุดไปอีกสักพักก็เจอกล่องอีกแล้วหรือว่าวันนี้อาจจะเป็นวันดีของผมนะน่าจะใช่แล้วนะวันนี้วันดีมากเลยครับพร้อมขุดไปขุดมาก็เจอสมบีเกิดขึ้นมาแต่มันก็ไม่ขนาดมือผมเพราะว่าผมมีดาบเหล็กก็เลยทําการฟาดฟันมันได้ปานวาดี4 5องศาองศามตรแต่ควาสชบห้าร้มยไม้อยู่บับทุกคนคบับ โอ้ยหุดทอเอาไอแผลอีเอาไอหูออ้ยเฮ้ยวักสันดา,านมานั่นแหละครับความโชคดีก็ไม่ไดียท่าทุนครับผมก็เลยโกรธมากก็เลยทําการตีแพ้มันลงไปแล้วก็ทิ้งท้ายคำว่ากูไเลยครับตอนนี้ผมไม่เหลืออะไรแล้วปีเตอร์ที่ขุดกุงก้ง,ก,งก็เลยทําการขุดต่อไปครับสักพักเหมือนพระเจ้าเห็นใจผมครับก็เลยให้สิ่งนี้มา สักพักผมก็ได้ปากทอสแล้วก็ขยายอาณาเขตเพื่อให้มันใหญ่มากกว่านี้พอขยายดินแดนเสร็จผมก็ได้มาพักนอนแล้วก็ไปอยู่กับวันที่5เลยครับไปอยู่ไไปวันที่5กันเลยครับพอเข้าวันที่5มาผมก็ได้มาเจอป้ายบางอย่างซึ่งมันก็บอกผมว่าผมไม่สมควรอยู่ที่นี่มันก็ต้องถูกต้องแล้วครับเพราะว่ากูอยู่เฉยกูก็ไปอยู่บล็อกเดียวพอผมอายป้านนเสร็จผมก็เลยมาต่อบล็อกเพื่อผมจะต่อไปยาวๆเพื่อสร้างเป็นห้องเก็บของ ซึ่งมันก็กินเวลาไปนานมากเลยนะครับซึ่งผมจะเล่นความเดียวให้ดูแล้วกันพอผมกลับมาผมคิดว่าผมจะเปลี่ยนป้ายดีกวซึ่งแบบไม่สมควรอยู่ที่นี่มันดูสุภาพเกินไปผมก็เลยเปลี่ยนเป็นคำนี้ครับ <Yeah! S 1> ผมนั้นก็ได้คูดบล็อกจนมืดแล้วทีนี้ซอมบี้ก็เกิดมาสักสามตัวผมก็เลยทําการต่อบล็อกสามบล็อกขึ้นไปเพื่อจะได้ตีมันง่ายขึ้น พ่ผมข้าสมบี้เสร็จผมก็ว่าจะมานอนแต่กลับเจอสิ่งนี้โอ้คีโรบยโอ้คีโรบาย,บายว่ามาข้างหน้าเลยชิบหายลนะอ๋อโดนคีโรบายแดกหัวอีกแล้ว <_ c oughs> ใช่ครับผมโดนฮิโรบายหรอซึ่งผมไม่สามารถนอนหลับได้จนกว่ามันจะเช้าผมคิดว่ามอสเตอร์ไม่เริ่มเกิดเยอะแล้วผมเลยจึงจะสร้างบังเกอร์เพื่อป้องกันไว เผื่อมีเหตุการณ์ชิเปอร์ระเบิดขึ้นมาผมได้สร้างบังเกอร์นี้จนถึงเช้าวันที่6เลยในระหว่างนั้นเองที่ผมกำลังสร้างอยู่ดีก็เกิดสิ่งนี้ขึ้นอือหือซอมบี้เกิดโอ้โหเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟไหม้เฮ้ยเฮ้ยตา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 ยฮึนี่ไปเข้ากวดีกว่าเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเ้โอ้ไฟไม่ตาย โอ้ยโอ้โหอะไรอ่ะเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยอะไรวะโอ้โหจรกลจรหันจรอ้นมากเลยโอ้โหชุกชุลองทุลทองเลยอะไรกันเนี่ยโอ้โหถน้มถนอมทะโลนทะรอทะรอเลยเฮ้ยฮีโร่มาอีกตายแล้วโอ้ยเจอใครไม่เจอเจอฮีโร่มาอีก เจอนั่นตัวนั้นไม่โหดูดิมันพังทุกอย่างเลยอะค้าผ่าที่จะไหม้หมดเลยโอ้โจมตีแล้วโอ้ดูดิทุกอย่างเสียหายหมดเลยอ่ะคือแบบพังเกือบหมดทุกอย่างอ่ะโอ้โหอันดุภาพรุนแรงอันดุภาพรุนแรงอยู่อันดุภาพมาจากไหนเนี่ยนั่นหละครับผมโดนเอเนเมนวีสองกับฮีโร่บายนั้นโจมตีเกือบพร้อมกัน ซึ่งมันทำให้ผมนั้นตกใจมากมากเลยในระหว่างนั้นขุดไปสักพักมันก็อัปเกรดเป็นเะเวลสามแล้วครับพอเป็นเลเวลบสามเสร็จผมคิดว่าผมจะอัปเกรดฐานหผมให้กลายเป็นหินพออัปเกรดเสร็จก็ถือว่าใช้ได้มากเลยครับการทั้งพวกซอมบี้ที่จะออกมาข้างนอกและเวลาที่เหลือผมก็ใช้กับการขุดไปทั้งหมดเลยครับตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำ ระหว่างที่ผมกำลังจะไปนอนก็มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นครับเอ้ยเฮ้ยเชียเอ้ยกระปกโอ้โหเฮ้ยพลังคีโรูปายโคอนนาำโ oh อ้มค์กอดเกือบแล้วนั่นและครับดูเหมือนว่าผมจะนอนไม่ได้อีกแล้วครับผมก็เลยใช้เวลานั้นในการขุดทั้งวันนะครับ ขุดไปไดสัปแป๊บนึงผมก็เลยคิดว่าผมจะทำวงจรสโตนเป็นวงจรที่แบบเหมือนธนูที่มันปล่อยธนูลงโนมัตนะครับผมจะทําให้มันมายิงซอมบี้อัตโนมัติโดยผมไม่ต้องเอาไปฟันดาบหรือว่าอะไรเลยไม่กิน I slow no, I take shit I don't don't slow no got no take ever up no love For the is if you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the is If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got none, he can you go. Oh, fine in love. you ยเฮ้ยอี๋อะไรวะชิบหายแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยอี๋ออกมาแล้วฮ่าออกมาไม่ได้แล้วเออนั่นแหละดีกว่าเอ้าอียฟ้าผ่าเอ้าเฮ้ยเอาอุมงค์ฟ้าผ่าใส่ตายหมดเลยเฮ้ยนั่นแหละครับ ไอ้ตัวนั้นมันทําให้ฟ้าผ่าลงมามันทําให้หมูงัวผมตายหมดเลยซึ่งทําให้หมูผมนั้นกลายเป็นซอมบี้พีกแล้วผมก็หลงตีหมูตัวนั้นมันทําให้ผมนั้นตายซึ่งตอนแรกผมก็จะฆ่ามันแต่มันมีพวกเยอะเกินไปมันทําให้ผมตายแต่ไหนผมก็จัดก,การมันได้แต่ยังไงหัวใจผมก็ลดไปตั้งสองดวงมันทําให้ผมเดือดตั้งเจ็ดซึ่งผมตอนนี้ผมก็ใจกุ้มมากเพราะว่าบ้านก็ไฟไหม้ไอ้ตัวนั้นมาทีเดียวมันทาให้ผมนั้นกุ้มใจมาก ในขณะนั้นเองที่ผมกำลังจะเอาดิสโทย์มาทุบก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว้ยผ่าตรงนี้เลยชิบหายแล้วชิบหายแล้วเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตายตายตายโอ้โหเรียบร้อยโอ้หองหายหมดเลยโอ้โหชิบหายโอ้โหเรียบร้อยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวจะยังโอ้โหโอ้โหโอ้โหตายอีกแล้วตายสามรอบแล้วโอ้ตายตายสี่โอ้โอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจเย็นโอ้ตายห้าเดี๋ยวเดี๋ยวเจเย็นจเย็นจเย็น้ตายหแล้วเดี๋ยวเจตายเแล้วครั้งสุดท้ายแล้วนี่ตายแแล้วเดี๋ยวตายเกแล้วเดี๋ยวเดเดี๋ยวเตายสิบแล้วครับ เรียบร้อยครับมันจบแล้วครับตายสิบรอบแมแบบแหม,ม่นัน่นหลยครับถึงเราจะมีชีวิตว่าเท่าไหร่แต่ถ้ามันถึงเวลาแล้วเราก็ต้องจากไปครับเมือนกับคลิปนี้ครับขอจากลาครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ